ยังอยู่ที่อู่ช่างต้นครับต่อเสริมชัยนะครับ คลิปที่แล้วไม่ได้เห็นเนื้อในนะครับ ตัวลูกเดี๋ยวพามาชมนะครับ นี่ยังไม่เสร็จเก็บงานยังไม่เสร็จเลย นี่ ได้เห็นกระบอกดำตัวนี้12 ตันนะครับ กระบอกดำ12 ตันอู้อันตรายมากเลย ดู ใช้ถังลมกี่อันอู้ถังลมใหญ่มาก1 2โอ้ ถังใหญ่จัดเบรกแห้งนะครับ ไม้บางๆ ตัวคัสซีก็น่าจะ หน้า9หรือเปล่าเนี่ย12 ตันนะครับ เดี๋ยวมาดู กระบอกไอ้ปั๊มยกหน่อย ไหนอยู่ไหน อ้าว อยู่ไหนเนาะ โอ้ อ๋อ อยู่นี่ นี่เดี๋ยวมาดู <coughs> นี่ โอ้ยได้รองไหมเนี่ยอู้อันตรายไม่ได้รองอีกตายแล้ว โอ้เดี๋ยว <coughs> ลงเร็วซะด้วยครับอันตรายมากเดี๋ยว มาดูชุด เกียร์ฝากที่ปั่นปั๊มนะครับ จะเห็น ตัวนั้นนะครับเป็นเกียร์ทดนะครับ เพราะว่าเครื่องเล็กปั่นปั๊มไม่ไหว นะครับ นี่ครับจะเป็นเหมือนสโลครับเป็นเกียร์ทดตรงนี้นะครับนี่ครับ ต่อไปครับนี่ครับ ปั่นปั๊มตัวนั้นนะครับปั๊ม12 ตันนะครับ นี่ครับ ต้องใช้เกียร์ทดนะครับนี่ <coughs> ยังไม่ส่งงานครับเก็บรายละเอียดยังไม่เสร็จนะครับ โอ้ นี่นะขัดขัดถูถูครับ เดี๋ยวเราจะไปแบก36 ตัน ขึ้นเขาตะโกกัน นี่ครับเดี๋ยว ว้าอันตรายอันตราย ถ้าใช้เครื่องปั่นโดยตรง ไม่ไหวครับ โอ้กำลังวางไม้อยู่ครับ อันนี้8ตันนะครับ8ตัน โอ้ดู อันนี้ชิดเลยนะตรงเนี้ยชิดแหนบเลยครับ โอ้ดู ไปค้ำอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของรถนะครับ หน้าตาก็จะ หล่อกว่าตัวจริงอยู่นะ <laughs> เสียสันนะครับ เจ้าของลานมัน อันนี้แกสเปคแก สั่งเองเลยนะครับ ตัวลูก6 เมตร 8นะครับ คอก2 เมตร 20นะครับ หลักๆก็จะไว้แบกมันนะครับ เสียงมากเลย อนาคตล้อก็จะเปลี่ยนนะครับเป็น กระทะเหมือนตัวแม่ เหลืออะไรช่าง
ครับผมเหลือนี่แหละครับใส่ไม้
เสร็จแล้ว ใส่ไม้
ครับผม
แล้วอะไรอีก
ก็น่าจะหมดแล้วครับเก็บ นิดหน่อย
เก็บอะไรอีก
เก็บตรวจเช็ค <laughs> เช็คดำเช็ค
นี่ระบบเบรกน่าจะดีกว่าเดิมเพราะว่าเสริมเบรก ตรงนี้มาใช่ไหม
ระบบเบรกดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าเสริมเบรกมาอีกชุดนี้มาอีกนะครับเบรกน่าจะอยู่กว่าเดิม หายห่วงเลยเรื่องเบรก แต่ถังน้ำมันมันเล็กไปหน่อยเนาะ
ครับ
ภายในเดิมๆเลยเหรอ ยังไม่เห็นภายในเลย
เดิมๆครับ
โอ้ นี่ครับภายในครับ ตัวนี้ฟรีดาวนะครับส่งเดือนละ50,000 กว่าบาทนะครับ เดือนละ50,000 กว่า โอ้ ผมว่าส่งไม่แพงนะ50,000 กว่านะครับฟรีดาวด้วย
นี่เราไม่ใส่หรอ เอา2 นิ้วเต็มมันใส่ไม่ได้มันต้อง เดี๋ยวใส่กระแจบ
นี่เสร็จแล้วช่าง
ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ล้างเบรกอัดจาบีใส่เรียบร้อย ช่างแหนบหลังได้เสริมไหมครับ
เสริมครับ
เสริมตัวไหนครับตัวหนานี่เหรอ
ครับใช่ครับเสริมตัวหนา
เนี่ย
นี่ครับ
แล้วตัวไหนอีก
1 2 3
โอ้เสริมตัวหนาให้นะครับ
ครับ
นี่ครับตัวนี้
ครับ
มันจะหนากว่าเดิม
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นสังเกตเห็นไหม นี่แหนบเดิมนะครับ แหนบไทยแล้วเสริมตัวหนามา อ๋อเราซื้อตัวหนามาเสริม แจ๋วเลยนะ ไม่ต้องเสริมเยอะนะครับเสริมแค่ตัวหนาขึ้นมาก็พอนะเนี่ย ผมว่าช่วยได้เยอะเลย ช่าง
ครับผม
ปั๊มตัวนี้ยกข้างยกลูกด้วยใช่ไหมปั๊มตัวเนี้ย
ครับ
ยกลูกด้วย
ครับยกลูกด้วย ยกแม่ด้วย ทำ3 เมตร
3 เมตร
ครับ
ปั๊ม12 ตัน
ครับ
บ่ฮู้ที่มาเฮ็ดบ่นี่ มันจะมีอีกไหมวันนี้
แต่ที่ไม่ถ่ายไว้ก็ได้มั้ง
ไม่ได้ถ่ายเราต้องจดสเปคไว้ผมไม่จด เดี๋ยวหัวหน้าหลวงพี่บอกเอาสเปคนั่นเด้อโอเค จับทีนี้ทีนี้
โอเจสติ๊ก
ถ้าอยากได้เบากว่านี้นะก็ต้องใช้อันนั้นแหละอะไรสังกะสี สันไทย <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเบาแล้วนะ แบกได้36ตันเนี่ยถือว่าเบาแล้ว
ไม่ได้
เก็บงานทั้งวันเลยตอนนี้
อยู่บนมือเราเดียว ฮะ อยู่บนมือเราเดียวนะโอ้ อยู่ที่นั่นหมด
อยู่หันแล้ว
ให้ดูเนื้องานนะครับว่ายังไงครับ คานน้ำ
นี่ใจใส่
น้อยอยู่ไม่ได้เหรอ ขยับไป อยู่ไม่ได้ คนเขาเลย
ก็ เฟืองท้าย 741 นะครับ ออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ 741 โอ้ยกหัวแล้ว 4HK 210 เดิมๆ เอ๊ะรถไทยมีโบคู่ไหมหรือมีแต่รถนอก
ครับ
รถไทยน่าจะโบเดียว
โบเดียว
ถ้าเป็นโบคู่จะเป็นรถนอก แหนบตรงนี้3ตัวครับ
มีตัวที่เขียว
ผมสังเกตเกียร์ อีซูกับฮีโน่เนี่ยฮีโน่จะใหญ่กว่า เดี๋ยวพาไปชม เกียร์โดมิเนเตอร์ครับ ใหญ่กว่านะ เนี่ยโดมิเนเตอร์จอดอยู่ตรงนู้น นี่ ตัวนี้น่าจะเป็น210นี่ครับ เกียร์โดมิเนเตอร์ใหญ่กว่านะ เนี่ย ใหญ่กว่าให้เห็นเลย ถังน้ำมันเขาก็ใหญ่กว่า โอเคครับเดี๋ยว พาไปชมนะครับตอนแบกขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวจะเอาไป ใส่มันที่อำเภอตาพระยา จะรอดไหม นะครับ เดี๋ยวติดตามเรื่อยๆครับคันนี้ นะครับเจ้าของบอกว่า งานน่าจะเยอะนะครับ เสียต้น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ